ครับ สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนนะครับ จัดตามคำขอนะครับ ซึ่งมีลูกศิษย์หมอแคนทิวลี่นะครับ ที่อยู่ในกลุ่มเรียนแคน กลุ่มเรียนแคนออนไลน์ทาง Facebook นะครับ เพิ่นว่าสอนแคนสุดสะแนนก่อนสิออกเนิ้ง ลูกออกเนิ้งว่าซั่น ลูกออกยาวให้แหน่ว่าซั่น หมอแคนทิวลี่ว่าซั่น <coughs> กะสิจัดตามคำขอครับ เนื่องด้วยว่าลายสุดสะแนนผมได้สอนไปหลายๆ คลิปแล้วนะครับ อาจจะสอนใหม่อีกก็ได้ เพราะว่าหลายคนที่เพิ่งติดตามใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้จัดตามคำขอที่เพิ่นคอมเมนต์มาในกลุ่มเรียนแคนว่า เอาลายสุดสะแนนออกเนิ้งให้แหน่นะครับ เดี๋ยวสิบอกเป็นทีละ เฮาเดินมาแล้วเนาะ นี่ เบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินม่วนนี่ หรือว่าจดจดเข้าไปสุงแคนรีบเป่า หม่องนี้ให้ไปแกะเอา หม่องนี้ให้ไปเบิ่งที่ผมเคยสอนแล้ว แต่ว่าเฮาสิเชื่อมเข้าหม่องออกเนิ้งเป็นจั่งใดนะครับ เฮาเอาหม่องท่อนลำนี่ล่ะ เนี่ย เบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินม่วน เบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินม่วน อยากชวนบ่าวข้างฮ้าน โอ้ยเมือบ้านแต่งดองนี่ โอ้ยเมือบ้านแต่งดอง โอ้ยเมือบ้านแต่งดอง โน้ตก็สิว่า ซอนมีซอนมีซอนโดซอนลาซอนมีโดเร ซอนมีซอนมีซอนโดซอนลาซอนมีโดเร มีโดซอนลามีซอน มีโดซอนลามีซอน ซอนโดลาซอนมีโดมีเร เนี่ย โดลาซอนมีโด มันเป็นลูกด้นนะครับ แต่แลแลแลนแตน หม่องลายสุดสะแนนผมรู้สึกว่าท่อนนี้นี่สิยากกว่าหมู่ที่สุดนะครับ เบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินม่วน เบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินม่วน อยากชวนบ่าวหน้าฮ้าน โอ้ยเมือบ้านแต่งดอง ก็เป็นเกริ่นคือเก่า โอ้ยเมือบ้านแต่งดอง โดลาซอนมีโด ให้มันลงมีเร โดลาซอนเดนแตนเตเล โดลาซอนมีโดมีเร มันว่าโน้ตบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกลอนลำนะครับ โน้ตที่แท้จริงก็คือกลอนลำครับ นี่กลอนนี่แหละ ผมบ่เคยว่าโน้ตจักเทื่อนะครับ เวลาเดี่ยวแคนไป เวลายามสิลงกะ เบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินม่วนอยากชวนบ่าวข้างฮ้าน โอ้ยเมือบ้านแต่งดอง ใส่กันมาลงฟ้อนใส่กันนี่แหละ เอาตัวนี้มาว่าใส่แคนนะครับ คันเฮาฮู้คู่มันแล้วมันก็ไปได้ง่ายนะครับ ให้มันลงเร บัดนี้ทอบแคน เขาเอิ้นว่าทอบแคน ซอน ซอน มีเรโด ซอน ซอน มีเรโด ลา โด ลา โด แซ่โด โดต่ำไว้ กะเป่าคือจั่งตอนที่แรกเฮาบัด ลาโด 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 เรโด ลาโด เรโด ลาโด มีโด เรโด ลาโด เรโด ไล่ลูกน้อยไปพู้นล่ะ พอแต่เล่นลูกหมู่นี้สุดแล้วบัด โง่กลับขึ้นมา เตรียมตัวสิออกเนิ้งบัด โดเรโดลาโดเรโด มีโดเรโดลาโดเรโด มีโดเรโดลาโดเรโด มีโดเรโดลาโดเรลา ลา ย้ำเสียงลาบัด เดามาเรื่อยๆ แล้วก็ย้ำเสียงลา ให้มันลงลาให้ได้ นี่ โดลาลา เดามาเรื่อยๆ แล้วให้มันลงโดลาลา ไล่มาเรื่อยๆ เนี่ย มันลงตัวนี้ให้ได้ โดลาลาโดเรมีโดเร สับลายหน่อยเลยบัด เนี่ย ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลมอีก คือเอาว่าสิอวยลมได้บ่ สิโยกลมได้บ่นะครับ โดลาลาโดเรมีโดเร ไปเลยบัด ไปนะครับ มีอยู่ส่ำนี้นะครับ ย้ำเว้าง่ายว่าคือเดาหั่นล่ะ ฟัง พยายามฟังหลายๆ แล้วก็เดา ผมสิบ่บอกโน้ต เพราะว่ามันบอกยาก มันบอกบ่ได้นะครับ บ่แม่นว่าแพงเด้ เว้าง่ายว่าผมบ่ฮู้จักโน้ต <laughs> มันฮู้อยู่ แต่ว่ามันเป็นการอ่านยาก ว่าไปยากนะครับ นอกจากทางที่ดีนี่มาต่อโตต่อโตเลยนะครับ มาหาหมอแคนทิวลี่โตต่อโต หาเวลามา คันผู้ใดมีพื้นฐานแล้วนี่แฮ่งเป็นไวครับ นะครับ ท่านใดสนใจแคนนะครับ อยากได้แคนไปเป่า อยากได้แคนมาหัด หรือว่าอยากหัดแคนนำหมอแคนทิวลี่ อยากหัดแคนนำอาจารย์ทิวลี่เด้ ว่าซั่น ติดต่อมาทาง Facebook นะครับ มีแคนจำหน่ายนะครับ ทิวลี่คนไม่ขาดแคนนะครับ เริ่มต้นที่ราคา 1,700 บาทนะ ก็ฝึกหัดได้แล้วนะครับ คีย์ A คีย์ G นี่แหละ เหมาะสำหรับในการฝึกหัดแคนนะครับ แล้วก็เกรดปานกลางก็สิอยู่ 3,500 เกรดแบบดีเลย มืออาชีพเลยก็สิอยู่ 6,500 ขึ้นไป แล้วแต่คีย์นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ทิวลี่คนไม่ขาดแคน 0954821169 0954821169 ขออนุญาตโฆษณานำนะครับ หรืออยากสอบถามรายละเอียดโทรมา หลักๆ หรือว่าบ่กล้าโทรก็ทักเฟซ ทักไลน์มา เฟซก็ทิวลี่คนไม่ขาดแคน ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ทิวลี่คนไม่ขาดแคนนะครับ ได้สืบสานเสียงพิณเสียงแคนนะครับ วัฒนธรรมเสียงของวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน ถือว่าผมนี่เป็นกระบอกเสียงหนึ่งก็ว่าได้ เป็นผู้ปลูกกล้าปลูกพืช ปลูกต้นไม้งามต่อไปหน้านะครับ ถือว่าผมเป็นผู้อนุรักษ์ผู้หนึ่งนะครับ พี่น้องให้มาสืบสาน ให้มาสานต่อ ให้มาร้อยเรียงเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ยังว่าได้นะครับ ฝากติดตาม ฝากไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจ ก็ถือว่าสืบสานซอยกันแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ